นี่มาดูฝีมือเมียเรา อยากจูงนะครับ จูงแล้วก็ทำล้ม ล้มใส่ขอบกระถางตรงนี้ แตก สังเวยไปห้าร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับ ลาซาด้า มุมมองเท่ากัน เบอร์สิบสี่